สบายดีพี่น้อง
สบายดี
กินข้าวผัด
ข้าวก่อน
เอิ้นเพิ่นมากินนำกันแหน่
ข้าวผัดนำกันเด้อพี่น้อง
คือปิ้นบละง่างเธอนะ
แซ่บๆเนาะ
มากินอยู่กลางทุ่งพี่น้อง ทุ่งกระทุ่งบ้านอื่นเป็นทุ่งบ้านเจ้าของได้
นา กินอยู่ทุ่งนา
เพลงหัวล้านก่อน
<laughs>
เพลงพระหลักโหลดเด้อ
จอดรถข้างทางพี่น้อง
เห็นแต่ตีนน่ะ
แซ่บๆ
มากินข้าวกล่องข้าวผัดอยู่พี่ อยู่ไกลไกลพากันมากินกับหลานพี่น้อง ว่าข้าวผัดแซ่บทางนี้เลยมากิน แต่ชูบ่วงเด้
นี่
โอ้ยลมๆเนาะพี่น้อง
นึกถึงแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะกินนะ
มือมันน่าจะเต็งเข่านะ
กอกละ50 บาท เนาะ
ค่ะ
กอกละ50 บาทต้องแพงแพงกับข้าวอยู่พี่น่ะ
บอกว่ากองในบ้านได้
15,000 กีบ
กองในบ้านได้จะพันละ
10,000บ่ แพงๆกว่ากันติบ่
อันนี้50 บาท
ว่าเจ้าวิวงามๆผมบ่ได้ครับผมบ่ได้วิวครับ
5,000ในบ้านได้
ตาลได้หลายครับบ่ได้วิวพี่น้องมันค่าแสงตะเวน
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
แซ่บๆกินอยู่ไว้เยอะกินอยู่ห้วยวะ อยู่ไสสู่
ส่งนะ
ตรงหน้าบ้านใด
บ้านโพน
มันพอ
ตรงหน้าบ้านโพน ข้าวผัดซื้อบ้านใดชนะข้าวผัด
มันโพน
ข้าวผัดก็ซื้ออยู่บ้านโพนพี่น้อง
กินของบ้านโพน
ไปไหว้พระที่บ้านโพน
ถ้าก็ลงจากรถ ขี่พากันขี่รถมากับหลาน3 คน
อยากเหงานอนมานำพี่น้องเอ้ย
กุญแจรถน่ะอยู่นำเจ้าบ่
แซ่บแซ่บเนาะ
แซ่บบ่ แหนมโหลดมันยันดัน ยันเขาเอาโหลดบ่ได้เมื่อได้พี่น้องเอ้ย
เราเห็นตีน
เห็นอยู่บ่
เราเห็นแต่ตีน
แซ่บโพดแซ่บโพ ข้าวผัดกองละ15,000
แพงเกิน
กินบ่เบิดมากินอยู่เรือนนะสู
บ่กินได้เสียดายนะ
พามึงเกลือไก่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่เฒ่าแล้วบ่า เอามาเกลือไก่ไปแล้วบ่
มาเลยเพื่อก็ได้
ละมาแล้วบ่
เฮ้ยแล้วเกลือก็แล้วเราสิเอามา
อืม
เอาแม่
คือบ่มีน้ำซุปสู
แต่ว่าเจ้าบ่เอาเว้ย
อืม
เนาะเว้ย เอาน้ำซุปเขาก่อน
เราถามเจ้าอยู่
ตักไปเอาเนาะอีกก็ได้
เจ้าว่าบ่
คือว่ามันบ่มีถ้วยแล้วบ่เอา มันจะบ่แค้นเนาะ แค้น
บ่มีแนวสดกินนำ
อากาศก็บ่ดีเนาะสูเนาะ อากาศบ่ดีพี่น้องเอ้ยมืด มืดชี้กล้องก็บ่ได้เลย
แถมเย็นนะ
มืดขนัวขนัวนะพี่น้อง มืดบ่แจ้งนะ
เทื่อหน้าสิหาวิวงามๆเด้อ มาบ้านได้ไหม
ทางวัง
ปากแซ่บ่
เออไปเอาอยู่น้ำตาด
ตอนนั้นมือเฮากลายมาธรรมดาคือว่าวิวงามงามแถวนี้ผัดมือเฮาเอาคักๆผัด วิวบ่งามพี่น้องเอ้ย
อ้าวตอนนั้นมันแกล้งเนาะ
มันครึ้มเนี่ยมันฝนมันตก รถไกลทางเขาก็บ่ได้
ไปเฮ็ดหยังน้อไว้
อิ่มเด้ กระท่วมที่มหาพันอยู่มันก็หลายเด้พี่น้อง อิ่มได้
เต็มกระตุกเลย
น้ำกล่องมาเป็นน้ำกระทุก
ส่วนกอง
ตาล ตาลก็เป็นหมาก
ไป
มันกันไดพวกพี่น้องเลย
อากาศบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คันสิพาไปนั่งวนวิวงามๆผัด ย้านเขาเอาโหลดไปโหลดก็จอดอยู่พู้ อยู่ถนนใหญ่พู้นพี่น้อง
ไกลได้
ย้านเขาบ่ได้ขนมเขาขี้เกียจบ่ได้เมือเด้เนาะต่อไป
กลายเป็นซุปเปอร์แมน
ได้ย่างเมื่ออยู่
เขาเอาเมือเขาเอาเมือก็ย่างเมือ
อย่างมาแบบชิวๆ
พู้นแหละเที่ยงคืนนี่สิฮอดเรือน
เฮ้ยกลายเสียงคือน้ำมือนั่น ได้ไปนอน
ยันแจ้งจึงสิฮอด
เที่ยงคืนมื้อหนึ่งแจ้ง
แซ่บโพดแซ่บโพพี่น้องเอ้ยบักขลามบักขลามเพราะว่าข้าวผัด
มะขลาม
ลืม คิดแต่บักขลามหลายเลยลืมข้าวผัด
มังคลาม
มันกำลัง
มังคลามแทบได้
แซ่บหลายพี่น้อง
สดกินเล็กสดกิน แทกบ่ น้ำไปกินข้างหน้าแล้วน้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ก็เลยโอเค คือว่าช้าๆ ต้นพริกไทยบ่นะ
กินบ่
แต่กี้ตอนยังน้อยบ่ฮู้หยังมาบันโพน ว่ะ กกหยังก็ว่า
ลมพัดน้องเอ้ยหัวโปกหัวลาก
ผักอีตู่
เนาะ
กินมาบ่
บ่แล้วอะ
ยังโหลด
ตู่ชื่อว่าแล้วอะ ท่องเที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ย
เราบ่ถึงเลย
อยากสดน้ำสุกเด้
ไปขอบ่เนาะ
แค่พี่น้องเอ้ย เขาจะเอาให้แบบว่าเอานางน่ะเป็นโต เขาเอาบ่น้ำสุกนางว่าบ้านางว่าที่ไหนบ่เอา มั่นใจ
แล้วบ่จากมา
คืออีแม่แหละ
แล้วไปจากสุด อีก
เขาเมาผู้บอกกี้เหรอวะ
เออ
คือเราจนหัวนั่นน่ะ
เพื่อไปเอาบ่
เราว่ากูบอกกินเลย
แล้วที่โดดเท่านั้น เห็นบ่
เขาเห็นตีนเห็นยังไง
เห็นกระดาษรถ พวกไม้บังพี่น้อง
รักจริง
นั่งอยู่ตรงหน้าลมพัดเย็นเย็น
เปนอนนี่ว่า
เป็นไข่และหนาวก็เนาะ
มันได้เขาหลักรถกลับไปขอนอนในตูบนั่นนะ
ตรงหน้าน่ะชุดแข้งหูแข้งตาพี่น้อง
ยามจะถึงตาเลย
โทษ เจ้ามีเบอร์แม่เขาแต่ว่า
มีเพชรหะนะ
เจ้ากระโทษอ้าวรถเสีย
มีเบิ้ลประเภท เห็นไหม เรื่องพัดว้ายลมพัดจาก
ยันหงายหลังลงอยู่
กินอยู่ข้างหน้าสูงสูงขนาดนี้พี่น้อง ถ้าจะปิดทางนั้นปัด วิวบ่งามค่าแสงแดด แดดก็บ่ตกจักเทื่อยังให้ตึงเยิงอยู่แดงแดงตะเวนน่ะพี่น้อง
แดงคัก
เฮ็ดตึงเยิงอยู่บ่ลงจักเทื่อ มันบ่ได้วิวเลย ใครบักพริกจะมาช่วงวะมาดู มันมักพริก
ใส่น้อยหนึ่ง
บ่ แล้วแลงแล้วพี่น้องเอ้ยกองข้าวใหญ่ กองข้าวบักใหญ่
อิ่ม อิ่มเลยนี่อยากแค่นเลยพี่น้อง
โรงเรียนรหัสห้อง
กกตาลตัวนี้อยากหักเลยเนาะ
อืม
เขาขึ้นมา คือสิหลายปีแล้วปลูกกกตาลเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเว้าว่าเขาย่าบัดคำคนที่ปลูกน่ะบ่เห็นเด้อพี่น้อง คนที่ปลูกน่ะไปก่อน กกตาลน่ะบ่ทันได้ใหญ่คนที่ปลูกนั่น ตายว่าซั่นซะ
เสียชีวิต
เออคนที่ปลูกน่ะไปก่อนกกตาล
คนที่ปลูกนะคะแต่
กกตาลนี่มันหลายปีมันยืนเด้พี่น้อง เพื่อนางสิใหญ่เดะ
คนมา
ไส
นู่น
เนาะ
เขาไปขึ้นหมากตาลบ่น่ะเขาหาบลูกทั่วน่ะ
บ่ได้
มันมีหมอกเนาะวิวบ่งามบ่นี่พี่น้องเอ้ย หมอกขะนัวอยู่
นั่นแล้ว
ทกยัง
กินบ่เบิดแล้วมาอยู่เรือนนะสู เสียดายนะ
ต้มตาลก็สูงสูงเลยพี่น้องเอ้ย
หือเปิดหน้าอกปักไก่กูตีหรือ
ไก่ตียัง
ทางนั้นก็มืดเนาะ
คุณ
ทางนั้นก็ครึ้มเป็นขะนัวอยู่มาบ่ถึกมื้อพี่น้องมื้อนี้ทางนี้ก็มืดสิขะนัวอยู่เป็นหมอกเป็นควัน เฉพาะจั่งจะบ่ได้วิวงาม
บัตรไปตัวจริงไปว่ะ ขาวอ่อนทอน
อืม
ถ่ายตอนเราหมอกในโรงเรียนมันบ่ได้ลาย ยามหมอกมันจนท่วมหมดต้นตาแล้วก็นี่ก็คือ
เริ่มฉีดวัคซีนจักฉีดวัคซีนจักเข็ม
สอง
สองเลย
สองเข็มนี้
เฮาก็ซองคือกัน
อา
เฮาก็ซองมื้อซืนนี้
ข้อสองข้อ
แล้วเฮาก็ ขับรถมาแต่โรงเรียนก็เป็นไข้หั้นเดะแล้วก็เซาแหละ ไข้มื้อหนึ่ง
ป้าน่ะจะเอา4หาก็ได้
เฮาก็สี่คือกัน
หือ
บ่เว้นเด็กน้อย สี่คือกัน
นางน่ะก็ได้3เข็มพี่น้อง ฉีดมื้ออั่นเข็มสุดท้ายน่ะเข็มที่3น่ะ ไข้พี่น้องเอ้ยผม3ผืนก็บ่อุ่น
มันแห้งพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ได้ไข้บ่
ก็คือ ฮะ
บ่ได้ไข้บ่
อืม เข็มต้นเข็มตัวที่หนึ่งกับเขาไม่ได้ไข่
เข็มหนึ่งเฮาบ่รู้สึกหยังเลยเข็มสองเจ็บแน่
เขาผมสู้
เข็ม2ก็บ่ได้เข็ม1ก็บ่ได้ไข้
เข็มหนึ่งของเราก็ไม่ได้ไข่
เข็มหนึ่งเฮาบ่ได้เป็นหยังเลย เข็มสองน่ะเฮาเป็นไข้แล้วเฮาไปฉีดแล้วเฮาก็มาเป็นไข้แล้วเฮาก็เมื่อย เซา
เรายังไม่ได้เป็น
เว้าเรื่องวัคซีน พี่น้องได้ฉีดจักเข็มพี่น้อง
เรื่องฉีดยา
น้องฉีดจักเข็มจ้ะคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
ร้านเพิ่นหยอกพี่น้อง เจ้าเพิ่นก็ฉีดคือกันนั่นแหล้วบ้านเพิ่นนี่ พี่น้องทางไทยทาง <laughs> พี่น้องทางลาวทางไทยอะไรเพิ่นก็ฉีดคือกัน
ทาง
พู้ถนนใหญ่พี่น้องผู้เห็นแต่รถละแล่นหลายๆอยู่
ฉีดทั่วประเทศ
อืม
กินข้าวผัดก็อยากกินแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้อยากกินสดอยากสดแกงหน่อไม้ร้อนๆคือสิแซ่บ
อืม
กับกระเพาะปลาน่ะเนาะคือเรื่องม่วนเฮ็ดน่ะเนาะแซ่บนะคือสิแต่สดกระเพาะปลาร้อนๆเนาะพี่น้องคือสิแซ่บ
อืม เราคือบ่เฮ็ดกินเนาะ
อืม 13 นาที
อืม
จะได้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามสาม ดารานี้เด้อพี่น้อง ไว้ในอ้อมกอดทุกผู้ทุกคนนี่ด้านโดดมาไกลๆนี่พี่น้องเอ้ยเปลืองน้ำมูกเปลืองน้ำมัน
ถ้าได้เบิดเอาก่อน
ฝากไว้ในอ้อมกอดเด้อพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามนางแน่ เสื้อเหลืองน่ะชื่อเล็ก เสื้อชมพูอยู่กลางน่ะเสื้อชื่ออ้าย
เจอ ตะมูอัน
อยู่ชานนท์
ชานนท์บ่เออชื่อชานนท์
นี้ปูเงิน
ผู้เงินเอาเล็กซะ
อืมอืม
ป้าได้บอกว่าแล้วชื่อเล็ก
อืม
เบิดก่อนเด็กน้อยเบิดก่อนหลาน
อืม
เบิดใช่เบิด
แต่เมื่อกินอยู่เรือนนี่นะเสียดาย บ่เคยกินข้าวหลายจักเทื่อพี่น้องแน่นตึงๆกองข้าวบักใหญ่หนึ่ง สมกับราคาแพงหั้นแหละ
กล้องเขาในน้อยๆบาดเทนออกมาวันน้อยหลาย
ใส่บ่หลุดมากินอยู่เรือน เบิ่ง ไปหาอวยวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เขาสินั่งกินก่อน
เออ ว่าแล้วซุเจ้านั่น
นั่งอยู่
วิวทางนี้งามอาสิอวยให้เบิ่ง อ้าย
วิวบ่งามจำ
บ่งามบ่
ถ่ายเบิ่งฉันแบบ
ให้เบิ่งวิวพี่น้องให้เบิ่งวิว ให้เบิ่งวิว
ฉันแหละ อืม คุณอ้อมไหมทุกคน
เบิ่งวิว
เจ้าก็จะเล่นก่อน
วิวงามบ่ โอ้ย วิวข้างนี้บ่งามพี่น้องไม่สวยเลย ต้นตาลน่ะหลายๆมันหั้กบ่เห็นดอกมันคาหมอกคามัว ไปกลับคืนทางพู้น อะสบายดี พี่น้องคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ
ฝากหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่
บาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ กดในสายสู่
บ่ได้ครัว